ดูในพื้นที่ของจังหวัดสงขลากันบ้างค่ะ ภาวะค่าเงินริงกิตมาเลเซียลดลงต่ำสุดในรอบสามในรอบ ห้า ปี โดย หนึ่ง ริงกิตมาเลเซียสามารถแลกเป็นเงินไทยได้เพียง เจ็ดบาทแปดสตางค์ ส่งผลกระทบต่อการเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยของชาวมาเลเซีย เมื่อหลายปีก่อนหน้า หนึ่ง ริงกิตนะคะ เคยแลกเป็นเงินไทยได้มาก สิบได้มากค่ะ สิบ บาทถึง สิบสอง บาท ทำให้การค้าบริเวณชายแดน ติดกับประเทศมาเลเซียในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งแต่จังหวัดสตูลไปจนถึงจังหวัดนราธิวาส ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง ขณะเดียวกันร้านค้าบริเวณชายหาดสมิลาสงขลา จะรับเงินเป็นเงินไทยเท่านั้น เนื่องจากค่าเงินริงกิตของมาเลเซียผันผวนไม่แน่นอน โดยในแต่ละวันบางวัน หนึ่ง ริงกิตแลกเงินไทยได้เป็นเงินนะคะ เจ็ดบาทแปดสตางค์หรือ เจ็ดบาทห้าสตางค์ค่ะ ทำให้การค้าขายแม่ค้าจะรับเป็นเงินไทยเท่านั้น โดยคำนวณจากสินค้าราคา หนึ่งร้อย บาท เท่ากับเงินริงกิตมาเลเซีย สิบสอง เหรียญ เพราะฉะนั้นเวลาชาวมาเลเซียเข้ามาซื้อเสื้อผ้าและของที่ที่ระลึกในร้านค้า ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายในแต่ละครั้ง ทำให้การซื้อขายลดน้อยลงค่ะ
ด้านคุณนิชามนชูมนุษย์นะคะ เจ้าของร้านนัชชาของฝากกล่าวนะคะ ว่าการซื้อขายกับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ที่มากับรถบัสรถทัวร์ก็ยังมีอยู่บ้าง ขายได้เรื่อยๆค่ะ แต่จะไม่มีการซื้อแบบบุ่มบ่ามเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียส่วนใหญ่ก็จะมีการขับรถส่วนตัวค่ะเข้ามาเยอะ แต่ถ้าเป็นแบบรถทัวร์รถบัสนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็จะมีประมาณ หนึ่งถึงสอง คันเท่านั้นค่ะ